สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I LIKE นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคน มาดูต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกไว้เองนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นี้นะครับ ก็จะมีอายุครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เป็น คลิปวิดีโอที่พาทุกคนมาดูต้นไม้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ พามาดูต้นไม้คนละโซนกับตรงนี้นะครับ ซึ่งต้นไม้ที่อยู่ในโซนนั้นนะครับ ก็มีอายุครบหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนั้นนะครับ ก็คือ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่ก็โตไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะ มีแต่ต้นที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็สำหรับตรงนั้นนะครับ เป็นที่ที่ดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่านะครับเดาเอาก็คือต้นไม้ไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับ ในโซนนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เป็นต้นไม้ที่มีอายุ ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ก็คือนับอายุเริ่มตั้งแต่ งอกออกจากเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดพร้อมกันนะครับมาปลูก แต่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าดินน่าจะดีกว่านะครับ ก็คือต้นไม้นี่ มีขนาดที่โตเยอะมากนะครับ โตเร็วมากนะครับ เป็นพิเศษ แล้วก็ต้นไม้บางต้นนี้อายุยังไม่ครบหนึ่งปีนะครับ แต่ต้นโตเยอะมากนะครับ ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกไว้ที่ริมข้างทางนะครับ ก็คือ มันจะเป็นคันนานะครับ ก็เป็นคันนา ก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็แทบจะลงไป ในที่นาเลยนะครับ ต้นงามต้นโตมากนะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ สำหรับต้นไม้ที่จะพามาดูก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะล้อมคอกไว้ด้วย ก็จะ ช่วยป้องกันพวกไก่กับพวกวัวแล้วก็พวกควายนะครับ ที่จะมาทำร้ายต้นไม้นะครับ ก็เลยต้องทำคอกไว้นะครับ นี่ครับคอกทำไว้อย่างหนาแน่นเลยนะครับ สำหรับต้นแรกนะครับ ตรงนี้เป็นต้นทองกวาวนะครับ แต่ต้นทองกวาวต้นนี้นะครับ ก็คือ อายุ ยังไม่ครบหนึ่งปีนะครับ อันนี้เพิ่งจะเอามาปลูก อันนี้ต้นก็เลยยังเล็กอยู่นะครับ อายุน่าจะประมาณสัก สองเดือนนะครับ ต้นถัดมาตรงนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับ ต้น ใหญ่มากเลย ต้นนี้น่าจะสูงประมาณสัก เมตรหกสิบนะครับ ต้นสูงทรงพุ่มใหญ่นะครับ อันนี้โดนแมลงกิน แมลงกินยอด ก็เลยทำให้ต้นมะขามต้นนี้มันแตกกิ่งเยอะนะครับ แตกยอดเยอะ ต้นใหญ่นะครับ ต้นสูงประมาณสักหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ลำต้นโคนต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับ นี่ต้นมะขามอายุหนึ่งปีนะครับ โตเร็วมาก ถัดมาตรงนี้คือต้นทองกวาวอีกเหมือนเดิม แต่ทองกวาวตัวนี้ปลูกไว้นานนะครับ แต่อายุยังไม่ครบหนึ่งปี แต่โตเร็วนะครับ ทองกวาวต้นนี้ โตเร็วมาก ก็ทนแล้งด้วยนะครับ ถัดมาอีกตรงนี้โตมากเลยครับ นี่ต้นสูงมากเลยครับ สูงชะลูดเลย ตรงนี้เป็นมะม่วงป่านะครับ ต้นสูงมาก ตรงนี้น่าจะสูงประมาณสองเมตรแล้วนะครับ เป็นลำต้น ลำต้นเดียวสูงชะลูดขึ้นเลยนะครับ นี่ทำคอกป้องกันวัวมากัดจอดนะครับ ต้นโตมากเลย ซึ่งแตกต่างจากคลิปก่อนนะครับ ที่ผมพาไปดูในโซนนั้นก็คือต้นไม้ต้นเล็กมาก นี่ทองกวาวเหมือนกัน อันนี้เพิ่งจะเอามาปลูกนะครับ ถัดมานี่ครับ เป็นไม้ทนแล้งมากๆนะครับ สำหรับต้นนี้ ก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นต้นไม้แดงนะครับ ต้นไม้แดงปลูก ในตอนแรกๆนะครับ นึกว่า นึกว่ามันจะไม่โต นึกว่าจะโตช้านะครับ แต่พอ โดนน้ำฝนนะครับ แป๊บเดียวยอดพุ่งขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ต้นงามตรงสวยมากเลย ไม้แดงต้นนี้น่าจะสูงประมาณสัก เมตรสี่สิบแล้วมั้งครับ ถือว่าสูงมากนะครับ นี่แค่อายุปีเดียวนะครับ ไม้แดง สูง เมตรกว่าแล้วนะครับ สูงมาก ต้นใหญ่นะครับ ต้นตรงแข็งแรงด้วย นี่ครับ ใบสวย ถัดมาอีกเป็นทองกวาวนะครับ อันนี้เพิ่งจะมาปลูก ถัดมาอีกเป็น นี้เป็นต้นพฤกษ์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางอื่นเขาเรียกยังไงนะครับ อย่างนี้ก็คือชื่อของเขาก็คือต้นพฤกษ์ ต้นพฤกษ์ต้นนี้ต้นโตมากเลย ลำต้นนี่อวบใหญ่นะครับ แต่ลำ แต่ต้นนี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ น่าจะสูงประมาณสัก เมตรสี่สิบนะครับ แต่ลำต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ต้นตรง ไม่มีกิ่งเลยนะครับ โดนน้ำฝนครั้งเดียวยอดพุ่งขึ้นมาเลยครับ ซึ่ง ก่อนที่จะโดนฝนนะครับ ยอด มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่นิ้วมือผมชี้อยู่ พอโดนน้ำฝนนะครับ ไม่ถึงสองเดือนนะครับ ขึ้นมานี่เลยครับ ประมาณนี้ สูงมาก ต้นทองกวาว อันนี้เพิ่งจะมาปลูกนะครับ อันนี้มะม่วงป่านี่ก็สูงเหมือนกันนะครับ อันนี้เกือบจะสองเมตรแล้ว โตเร็วนะครับมะม่วงไม่มีกิ่งนะครับ ลำต้นตรง นี่ทองกวาวอันนี้ อันนี้ต้นมันตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่นี้พอโดนน้ำฝนแล้ว มันก็เลยแตกยอดออกมาใหม่ครับสรุปก็คือไม่ตายนะครับทนแรงมากๆอันนี้คือ กระถินเทพาสังเกตจะเห็นมีเชือกฟางรั้งไว้เยอะมากนะครับอันนี้ก็คือต้นมัน คดมันงอนะครับก็คือมันโดนลม ก็เลยทำให้ต้นมันคดมันงอมาก แล้วก็คือตรงนี้มันอยู่ริมข้างทางนะครับก็คือ กลัวว่ามันจะไปเกะกะคนอื่นเขานะครับก็เลยพยายามที่จะ ดึงรั้งให้ลำต้นมันตรงขึ้นมานะครับ เนี่ยพยายามที่จะไม่ให้ต้นไม้แถวๆนี้มันออกกิ่งเยอะนะครับ ถัดมาอีกเป็นมะฮอกกานีมะฮอกกานีนี้ อายุ น่าจะยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับอันนี้ต้นยังเล็กอยู่ ยอดกำลังพุ่ง นี่ประดูป่าตรงนี้เป็นดินทรายนะครับน้ำไม่ขัง คือน้ำซึมเร็วมากดินสังเกตดินจะแห้งนะครับ นี่ประดูป่าก็ ยอดเริ่มจะพุ่งนะครับตรงนี้ยอดโดนแมลงกินนะครับ ก็ยังไม่โตทำอีกเป็นมะฮอกกานีอันนี้ปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้นะครับยังเล็ก ทำอีกตรงนี้เป็นไม้แดงครับอันนี้ตรงนี้ก็ กำลังโตครับ ยอดกำลังพุ่ง โตเร็วนะครับไม้แดง ก็ไม่ถือว่าช้าเท่าไหร่นะครับ โตเร็วซูซีกับประดูป่านะครับ ถัดมาอีกตรงนี้เป็นกระถินเทพาตรงนี้โตเยอะกว่าต้นเมื่อกี้นะครับอันนี้โตเร็วมาก นี่ลำต้นใหญ่นะครับน่าจะสูงประมาณสักหนึ่งเมตรแล้วนะครับ ต้นนี้ สวยนะครับทำอีกเป็นไม้แดง นี่นะครับ อันนี้ยอดกำลังจะพุ่งนะครับถัดมาอีกนี้โตกว่าเพื่อนครับ เป็นต้นสักทอง ต้นนี้ท่วมหัวแล้วครับ น่าจะประมาณสักสองเมตรยี่สิบนะครับต้นนี้ สูงมาก อันนี้ ไม้สักทอง อายุน่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วครับ สูงท่วมหัวเลย โตเร็วมากนะครับลำต้นใหญ่ อวบใหญ่มากเลย สูงน่าจะประมาณสักสองเมตรยี่สิบนะครับท่วมหัวท่วมหัวเยอะมากนะครับนู่นครับ สูง ถัดมาอีกนะครับเป็นต้นไม้แดง อ่าตรงนี้ตรงนี้ดินแน่นนะครับคล้ายๆว่าจะเป็นดินเหนียว เวลาแห้งนี่ คือดินแข็งเลย แข็งมากนะครับแต่เวลาโดนน้ำนี่เหนียวนะครับดินตรง ก็อาจจะทำให้ ราก มันเดินได้ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ กระถินเทพาอันนี้ต้นมันสูงมากนะครับลำต้นเล็กนะครับสำหรับต้นนี้ แต่สูงสูงชะลูดเลยนะครับ แล้วทีนี้ต้นเล็กก็เลยทำให้ต้นมันอ่อนนะครับไม่ค่อยแข็งแรง พอเจอลมนี่ต้นโคตรงอนะครับ ก็เลยต้องใช้เชือกฟางมามัดรั้งเอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ เป็นประดู่ป่าที่โตกว่าเพื่อนนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับนี่ แต่ต้นลำต้นใหญ่มากครับประดู่ป่าต้นนี้ นี่นะครับ ลำต้นใหญ่มาก น่าจะสูงประมาณสัก เมตร เมตรสามสิบ นะครับ ประมาณนี้โดนแมงกินยอด ตอนนี้แตกยอดออกมาเยอะมากนะครับ มีกิ่งเยอะ ยอดก็พุ่งออกมาเร็วนะครับ ก็แถวนี้ปลูกไว้เยอะนะครับ ยาวไปนู่นครับประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้นะครับ ส่วนในโซนนี้เพิ่งจะมาปลูกนะครับ เพิ่งจะปลูกต้นยังเล็ก นี่เป็นกฐินเทพา อายุหนึ่งปี ส่วนตรงนี้เป็นสักทองอายุก็ใกล้เคียงกับต้นเมื่อกี้แต่ เอามาปลูกที่หลังก็เลย โตไม่ทันต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ตอนนี้ยอดเริ่มจะพุ่งแล้ว ถัดมาอีกเป็นประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่าต้นนี้ ปลูกที่หลังต้นเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ เริ่มจะโตแล้ว ยอดสวยครับ ยอดกำลังเริ่มพุ่งออกมา แตกยอดนะครับ โดน วัวกัดยอดนะครับ กฐินเทพาต้นนี้ยังไม่โต ต้นนี้เป็นต้นตูมกานะครับ ไม่ตายทนแรงมาก ตรงนี้เป็นประดู่ป่านะครับ นี่สูงชะลูดขึ้นมาแล้ว ต้นอวบลำต้นใหญ่นะครับสำหรับประดู่ป่า ตรงนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับ นี่ต้นเล็ก ถัดมาอีกตรงนี้เป็นไม้พยุง แต่พยุง ต้นโตนะครับ ผมสังเกตดู ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝน ตรงนี้เป็นพยุงอายุยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ แต่ต้นสูง สูงตรงนะครับ ไม่แตกกิ่ง โตเร็วนะครับ ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะโตเร็วแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ปลูกใหม่ๆนี้โตเร็ว ตรงนี้เป็นกฐินเทพานี่สังเกต โดนลมนี่ต้นมันจะเอียงไปเลย ครับ ถ้าเอียงไปแบบนี้นะครับ มันจะไม่ดีดกลับคืนนะ มันจะงอไปเลย เพราะว่าลมพัดตลอด เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่บังลมนะครับ เป็นที่นาที่โล่งไปเลย ถัดมาอีกเป็นประดู่ป่าตรงนี้เพิ่งจะมาปลูกนะครับ ต้นเล็ก นี่เป็นมะฮอกกานี ถัดมาอีกเป็นพยุง เป็นพยุงไทยนะครับ อยู่ใน ต้นหญ้า นะครับ ต้นเล็ก ต้นสวยนะครับ ใบสวย นี่เป็นประดู่ป่า เป็นมะฮอกกานี ครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นยางพลวงนะครับ ต้นนี้กำลังสวย นี่นะครับ ไม่ได้รดน้ำใบร่วง ตอนนี้โดนฝนยอดกำลังจะออกนะครับ ตรงนี้เป็นพยุงไทยเหมือนกัน นะครับ ก็กำลังโตโดนฝน โตเร็วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพอโตมาอีกมันจะโตเร็วหรือเปล่า แต่ประดู่ป่านี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยิ่งนานวันยิ่งโตเร็ว อันนี้ก็พยุงไทยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เพิ่งจะมาตัดหญ้าออก เมื่อวาน นี่ครับกำลังโต ถัดมาอีกเป็นประดู่ป่า โซนนี้จะ มีไม้แค่สองชนิดนะครับ ก็คือประดู่ป่ากับพยุงไทย ตรงนี้พยุงไทยต้นโตมากเลย คือผมเปรียบเทียบกับไม้ประดู่ป่าที่ปลูกไว้เมื่อปีเมื่อเมื่อปีกายนะครับ ซึ่งมันโตไม่เร็วขนาดนี้ แต่พยุงไทยมัน สูงชะลูดขึ้นมาเลยนะครับ แต่ลำต้นไม่ใหญ่ เป็นประดู่ป่านะครับ โซนนี้เพิ่งจะมาปลูก ตรงนี้ก็พยุงไทยนะครับ ทำให้อีกเป็นประดู่ป่าสลับกัน ตรงนี้เป็น พยุงไทยที่ต้น โตที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งจะมาปลูกนะครับ เพิ่งจะปลูกได้ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ ทนแดดนะครับ โดนแดดจัดๆนี่ ใบไม่มีหุบไม่มีเหี่ยวนะครับ ยัง เขียวสวยงามเหมือนเดิม ถัดมาอีกก็เป็นประดู่ป่านะครับ ถัดมาอีกเป็น พยุงไทย แต่สังเกตว่าต้นนี้ใบมันจะร่วงมันจะ เหี่ยวนะมันแห้ง อันนี้คือผมตัดรากนะครับ คือตัดรากขึ้นมาสูงมาก ตัดรากแก้วออกนะครับ ใบมันก็เลยเหี่ยว สงสัยมันจะคายน้ำเยอะนะครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน ตรงยอดนี่แห้งลงมาแล้วนะครับ ใบแห้งร่วงไปแล้ว แต่ ใบข้างล่างนี้ ยังไม่เหี่ยวยังไม่แห้งครับ จืดคิดว่าน่าจะน่าจะรอดแล้วนะครับ คือตัดรากแก้วขึ้นมาสูงมากนะครับ ตัดออกตัดออกเยอะ ใบก็เลยเหี่ยวร่วงไปเลย ถัดมาต้นสุดท้ายนะครับ นี้ก็คือ ประดู่ป่านะครับ ต้นยังเล็กๆ ทนนะครับ ก็ อันนี้ปลูกไปยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุดที่ เดี๋ยวก็จะเอามาปลูกเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็จะปลูกไปเป็นแถวไปจนสุดนู่นนะครับ มุมที่มุม คันนานะครับ อาจจะปลูกไว้ถึงตรงนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พาทุกท่านมาดู ต้นไม้ที่ได้นำมาปลูก ปลูกข้างทัก ปลูกข้างคันนานะครับ แล้วก็ริมข้างทางด้วย ก็ปลูกทดลองดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ ข้างๆนี้ก็ทำนาปลูกข้าวนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าปลูกต้นไม้ถ้าโตมาไม่รู้ว่า มันจะมีผลกับต้นข้าวอย่างไรหรือเปล่านะครับ ยังไม่รู้ก็แค่ ทดลอง แต่ก็สังเกตเห็นนะครับ ก็คือ มันจะมีต้นมะม่วงใหญ่กับต้นไม้แดง ต้นโตนะครับ อยู่ข้างคันนา สังเกตดูปลูกข้าว นะครับ ปลูกข้าวลงไปก็ ไม่มีผลต่อ ต้นข้าวอะไรมากมายนะครับ ก็ ต้นข้าวก็ออกรวงปกติ แต่ที่สังเกตเห็นเด่นชัดที่สุดนะครับ ก็คือ ต้นข้าวมันจะงาม งามมากนะครับ สำหรับต้นข้าวต้นไหนที่มันอยู่ใต้ต้นไม้แดงกับต้นมะม่วง แต่ต้นข้าวที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ต้นข้าวที่อยู่ใต้ต้นไม้แดงนี่งามมากครับ ต้นโต ปลูกข้าวทุกปีนะครับ ต้นข้าวที่อยู่ใต้ต้นไม้แดงนะครับ มันจะโตเร็วกว่าเพื่อน แต่ก็ดีแล้วก็ เมล็ดเต็มนะครับ ออกรวงดี นี่คือข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็น ส่วนที่นาแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงทดลอง ก็คือแบ่งมาจากทั้งหมดนะครับ มาทดลองอยู่ น่าจะไม่ถึงไร่นะครับ ตรงนี้ผมก็ เอ่อ หนึ่ง ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วก็สอง แปลงนาแปลงนี้นะครับ ผมจะ เอ่อ เอาพวกเศษใบไม้เศษกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ลงมาใส่ แล้วก็ไถกลบนะครับ ตรงนี้ สังเกตตอนนี้หว่านข้าวลงไปแล้วข้าวก็เกิดดีอยู่นะครับ ก็แค่ทดลองทำนะครับ ยังไม่รู้ผลว่าจะเป็นยังไงก็เพิ่งจะเริ่มทดลองนะครับ เป็นปีแรก เป็นปีแรกที่เอาพวกเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้มาลงนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นผล ก็ต้องรอดูกันยาวๆ ส่วนบนคันนาตรงนั้นนะครับ ที่เห็นไม้ปักอยู่ นั้นก็ปลูกต้นไม้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นปลูกไม้สักทองกับน้อยหน่า เป็นน้อยหน่าคลั่งนะครับ เป็นน้อยหน่า สี ม่วง สีม่วงดำนี่แหละครับ มันจะออกสีประมาณนี้ มีรสชาติอร่อยนะครับ เอามาปลูกไว้ เขาบอกว่าเป็นน้อยหน่าโบราณ นะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้น ก็เลยลองมาปลูกดู เห็นว่ามันแปลกดีนะครับ ตรงนั้นไม้สักทองเป็นไม้ที่เพิ่งเอามาปลูก ปลูกในช่วงหน้าแล้ง มันก็เลยโตช้านะครับ ก็เลยมองไม่เห็นต้น ถ้าเปรียบเทียบกับตรงนี้ แป๊บเดียวนะครับ โหต้นสูงต้นโตมาก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาดู เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับทุกๆคนนะครับ ในการ ปลูกต้นไม้ หรือทำเกษตรนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเกษตรกรได้ อีกทางหนึ่งนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกตรงนี้ก็ปลูกในระยะห่าง สองเมตรนะครับ มีทั้ง สองเมตร สามเมตร แล้วก็ สี่เมตร ถามว่าทำไมจึงต้องปลูกระยะห่างไม่เท่ากัน ก็ ปลูกทดลองดูครับว่าระยะห่างแต่ละระยะนี่ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แค่ปลูกทดลองเฉยๆ ปลูกเพื่อที่จะให้รู้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็โตไปเรื่อยๆ ต้นจะโตจะเล็กจะตรงก็ ไม่ได้ซีเรียสนะครับสำหรับต้นไม้ จุดประสงค์จริงๆก็คือ ปลูกไว้เพื่อที่จะให้เป็นร่มเงานะครับ อันนี้จุดประสงค์ของผมนะครับ ก็คือ ที่นาตรงนี้ มันแทบจะไม่มีต้นไม้นะครับ เวลามาทำงานนะครับก็คือ มันไม่มีที่นั่งพักนะครับ ก็คือ มันจะร้อนมาก ไม่มีร่มเงา นะครับ อากาศร้อนร้อนมากนะครับ ตรงนี้แทบจะเป็นลม นี้ผมก็เลย มาปลูกต้นไม้ทำร่มเงานะครับ จริงๆแล้วมาปลูกนี่เพื่อที่จะให้ มันเป็นร่มเงา ไปทำงาน ตรงบริเวณไหนก็จะ สามารถเข้าพัก ในร่มเงาได้นะครับ สะดวกสบาย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้ก็จะปลูกไม้ผลไว้ด้วยนะครับ ไว้กินก็จะช่วยลดรายจ่ายตรงนี้ไปด้วย ก็ไม่มากนะครับ แต่ก็ช่วยอะไรเราได้ หลายๆอย่างนะครับ ก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะนะครับ คือเราสร้างเองมีเองเก็บเองสบายใจกว่านะครับ สบายใจกว่าที่จะต้องมา คาดหวังแล้วก็นั่งรอในอนาคตข้างหน้า ครับ อันนี้เรามีเก็บไว้แล้ว ถึงจะใช้จะกินไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยทิ้งไว้ในนี่แหละครับ เป็นปุ๋ยให้กับ พืชพันธุ์ต่อไปนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปหน้านั้นจะ พาไปดูอะไรจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อ สำหรับวันนี้ผมก็จะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ